เอาบรรยากาศนี่แหละค่ะมาฝากนะคะ หน้าเขาค่ะ ยอดเขาค่ะ หน้าบ้านนะคะ หลังบ้านก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ธรรมชาติก็เขียวเขียวเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
หาบ่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ เช้านี้ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจ๋า ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ของข้อเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่สิ้นนะคะ แม่เองครับผม ค่ะบรรยากาศตอนเช้า ปล่อยๆนะคะเมื่อคืนฝนตกปล่อยๆค่ะเย็นๆนะคะ แต่ตอนเช้ามากค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะ ทำไมครับผม สวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศตอนจะ หาบ่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ เช้านี้
ธรรมชาติก็เขียวเขียวเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ
พี่ๆทุกคนค่ะ คอยนะคะคอยดูค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ นะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศ เย็น บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะเนาะยอดเขาสวยงามมากเลย บรรยากาศภูเขาก็สวยๆค่ะ เอาบรรยากาศนี่แหละค่ะมาฝากนะคะ หน้าเขาค่ะ ยอดเขาค่ะ หน้าบ้านนะคะ หลังบ้านก็ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องตอนเช้ามาก็ครึ้มๆนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ค่ะ ตอนเช้ามาก็ครึ้มๆนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศ โอ้ย ทำไมคะ
ธรรมชาติก็เขียวเขียวเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ๆ
ปล่อยๆนะคะเมื่อคืนฝนตกปล่อยๆค่ะ เย็นๆนะคะ แต่ตอนเช้ามากค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะเช้านะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศ เย็น ดูค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากเลย อันทอดมันเอาขาเกาะมาเนาะค่ะก็เลยตีงอกแงกงอกแงกสบายเลยค่ะ พี่น้องค่ะดูค่ะ สวยงามไหม ค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ พี่ๆทุกท่านจ้า ดูค่ะ สวยไหมคะพี่ๆ บรรยากาศภูเขาก็สวยๆค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆจ้า ขออภัยด้วยนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ บรรยากาศภูเขาก็สวยๆค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลย อันทอดมันเอาขากล่องมาเนาะค่ะก็เลยตีงอกแงกงอกแงก
ดีมากเลยค่ะ
สบายเลยค่ะพี่น้องค่ะดูค่ะ สวยงามไหม ค่ะ ตอนเช้าๆนะคะพี่ๆทุกท่านจ้า ปล่อยๆนะคะเมื่อคืนฝนตกปล่อยๆค่ะเย็นๆนะคะ แต่ตอนเช้ามากค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวยบอกค่ะพี่น้องจ้า หาบ่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ เช้านี้ ปล่อยๆนะคะเมื่อคืนฝนตกปล่อยๆค่ะเย็นๆนะคะ แต่ตอนเช้ามากค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวยบอกค่ะพี่น้องจ้า สาวนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศ เย็น บรรยากาศสวยงามมากเลย อันทอดมันเอาขากล่องมาเนาะค่ะก็เลยตีงอกแงกงอกแงของสาวนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศ เย็น
ดีมากเลยค่ะ
ของข้อเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่สิ้นนะคะ แม่เองครับผม ค่ะบรรยากาศตอนเช้า ค่ะ สวยบอกค่ะพี่น้องจ้า ครับแม่เองลูก เอาผ่าคอก หาบ่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ เช้านี้ตอนเช้ามาก็ครึ้มๆนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อจ้าเด้อ เห็นบอกค่ะ ครับแม่เองลูก เอาผ่าคอ บรรยากาศสวยงามมากเลย อันทอดมันเอาขาเกาะมาเนาะค่ะก็เลยตีงอกแงกงอกแงกสบายเลยค่ะพี่น้องค่ะดูค่ะ สวยงามไหม ค่ะ ตอนเช้าๆนะคะพี่ๆทุกท่านจ้า หาบ่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ เช้านี้